และสิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดในชีวิตที่เขาเคยเจอ ก็ปรากฏตัวขึ้น
ขาฉันอยู่ไหน
โอ้ ไม่นะ งานเข้า เวลาผ่านไปได้สักระยะหนึ่ง พนักงานขับรถก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของตำรวจกลับมาที่เกิดเหตุ สิ่งแรกที่พวกเขาเห็นก็คือ ท่อนล่างของเด็กผู้หญิงที่ตกอยู่หน้ารถไฟ ตำรวจถึงกับช็อกเมื่อเห็นสภาพของศพ ท่อนบนอยู่ทางนู้นครับคุณตำรวจ แต่เมื่อคนขับพาตำรวจมายังจุดที่เคยมีท่อนบนของเด็กหญิงตกอยู่ มันกลับทำให้เขาต้องตกใจ เมื่อพบว่าร่างท่อนบนของเด็กสาวมันหายไปเสียแล้ว เหลือทิ้ง